ค่าสร้างนำ 15,000 ครับหลวงตา
ฮะ
15,000ครับทั้งหมด
ทั้งค่าส่งแม่นบ่
ครับ
โอวาทธรรมหลวงตา นอ พระอาจารย์มหาเจริญแจ้งให้ทราบรวมทั้งหมด 15,000 บาท เด้อเพิ่นถวายเรียบร้อยเบิดแล้วล่ะ ญาติโยมครูบาอาจารย์ก็สาธุนำ เพิ่นว่าอยากให้อยู่นานๆว่าซั่นเพิ่นว่า
เก่าอยู่วัดเก่าบ่ทั้งหมดแล้วครับสามลูกไป รวม
ประโยคเก้าสามรูปอยู่วัดบ้านเก่าบอ <coughs> มีพระครูสุวรรณแน่ด็อกเตอร์ <coughs> สุวรรณธรรมพรรองจากอำเภอ พนมไพร นอ และอาจารย์มหา
วรอดิศักดิ์
พระอาจารย์มหาวิเชียรนติเมโท
วรคุโนครับ
วรคุโนเนาะ ประโยคเก้า 1,000 บาท
มหาดิศักดิ์
พระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโน ผู้นับไม่ถึง10นี่แหละ นับหอดใสหอดหา1 2 3 4 5แล้วแม่อาจารย์มหาอดิศักดิ์ อันนี้ก็ร่วมบริจาค 1,000 บาทเนาะ นอกจากนั้นพระมหาวิรัตวิรัตโน อันนี้ประโยคเก้า ทำน้ำปานะถวายครูบาอาจารย์ และแจกญาติโยมประโยคเก้าคุณได้เห็นน้ำปานะ <laughs> นอกจากนั้นก็สายทานศรัทธาทุกฝ่าย นอ ได้ร่วม โมทนาสาธุทั้งครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เณร แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทุกฝ่าย ร่วมเป็นเจ้าภาพ <coughs> นอ สุดท้ายอีหลี ยานาบูดเด้อ <coughs>
เห็นว่าหลวงตาละโยมสิไข่ทุกได้อยู่
ฮะ
เห็นว่าหลวงตาละโยมสิไข่ทุกได้อยู่
ครับ
กำลังนาบูมาแต่บ้านเลย
เอา
ว่า
มีสุขกายสุขใจอยู่ได้เนาะ
นี่ครับมีแต่ว่าอย่าให้นาบูด
แม่นบ่
อย่าเป็นทุกข์ต่อใครๆและสิ่งใดๆทุกๆอย่างที่มีอยู่ในโลก สุดท้ายอีหลีหลวงตาว่าถ้ากันนาบูด เออ
เอาโทหันสันบ่
ยินมวย ครับ
เอาบ่มีสุขกายสุขใจบ่ โอ้ยขาดเว้ย จะลึกเสมัยที่จังหน่อย
หมดไปก็ได้
เนาะ มันบ่ยากเด้อหั่น สุขกายสุขใจเด้อแล้วก็แล้ว อ้าวได้เวลาอันเป็นมหามงคลแล้วเด้อ เจริญชัยมงคลคาถา เพื่อความเป็นสิริมิ่งมงคลแก่ธรรมะ ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้แสดงไว้ หลวงตาก็เลยนำมาดัดมาใช้ภาษาเป็นภาษาอีสานบ้าง เป็นภาษากลางบ้าง เนาะ อ้าวมัน <coughs> พร้อมเลยตัว คักเลยตัว <coughs> อ้าวอยู่น้ำจันโจบ่ห้อยบ่
ตั้งซะก่อนครับ
<coughs>
บ่อยู่ดอกนี่หลุด เนาะ หลุดแล้วว่า ผู้ขาย
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอาโลดละ โอ้ยหญ้าขาดเลย เอาบ่เป็นหยังละ ตั้งซะก่อนแม่นบ่ เอาปฏิละครั้งแหละพอดีพอดีแล้ว ยกเสร็จแล้วก็ฉันเพล ไหว มันจะอยู่บ่ละ มันที่บ่รูดบ่ เอาลองมึงดูละ เอาลองเบิ้ง อะไรตั้งขึ้นมันก็เป็นตะเบิงตัวอาจารย์มหาเจริญ
อยู่พาเก่าละ
โอ้ได้บ่ เอาได้เนาะ อ้าวพร้อมกันเนอ เจียนโต โพธิย มูเล สกาย นางนันทิวัตโน เอวังตัง วิจโย โห จย สุจยมังคัง อปรัญชิตปัลลังเก สิ เส ปทวิโป อภิเส เก สัมภพุทธานังอาคัมปัต ปโม ทันติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุ เตตังสุขโน สุโมโห โต จะสุเยน พระมจา ริสุปัฏฐากินังกายกรรมังวาจากรรม ปทาคินังปทาคินังมโน กัมมัง เต เตปทาคินาปทาคิ นิกาตวานารพันตเถ ปันธาคิเนสัพเพพุทธา พลัง ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเต นาราคังพันธา มิสัพพโสสัพเพพุทธาพลัง ตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรัก ปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา พลัง ตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเต นารักขังพันธามิสัพพโส สาธุพร้อมกันดังๆเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ นิมนต์ฉันเพลเด้อกัน
ไปเอาไม้ไหมต้องหันว่าไปเอาไม้ บอกไปเอาไม้ไหม เอาเข้าไม้กันตามเข้าไม้มานั่น
ห้องให้มันเที่ยงเที่ยงเฮาสุขบ่ได้ได้สิบอกให้
ก่อนมาตี ก่อนนี่มันเอาก่อนตีเนี่ย
ลมไหม นอลมหนาว โชยมา โอ้จะเป็นขักเว้ย มื่อนี้พอสจทองอินนอแก้ว นอ ที่ได้พาคณะอาจารย์มหาเจ้าและหลวงพ่ออาม ลูกหลานโยมแม่วรพร ไปรับ พระเดชพระคุณ <coughs> พระพรหมเสนาบดีรองสมเด็จพระราชาคณะ และก็ เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดปทุมมคงคาราชวรวิหาร กรุงเทพมหานครเมตตาเดินทางมาร่วมงาน เด้อ เมื่อนี้หัน <coughs> ส่วนมืออื่นตักบาตรแต่เศร้าเด้อ ผู้ใด นอ สมบูรณ์บริบูรณ์พร้อมก็มาตักบาตรน้ำกันเด้อ พระเดชพระคุณเพิ่นสิบิณฑบาตพร้อมเด้อ โอ้กล้วยสาธุสาธุจักกล้วยมาแต่ใส่นอเครือบักใหญ่ หรือมาจาก แม่ยะเกาะ อัน ลูกสาวแม่อันปูขาวนะแม่ยะเกาะ ลูกหลานหลานปูขาวเนาะ แล้วก็ สาธุสาธุ อ้าว อาจารย์มหาอดิศักดิ์ พี่ <laughs> เอาแบบนี้โลดเนาะ สาธุ
ไปวัดหลวงพ่อ
หลวงพ่อเจ้าคุณบอก สาธุสาธุอ้าวสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ โอ้พ่อแพงแม่บัวศรี วามลุนนอ บ้านหัวตะพาน อันนี้ขออนุโมทนาสาธุหลายๆเด้อ นิพพานะปัจจโยโหตุ สมปรารเย็นเย็น บ่หนาบูดเด้อ เข้าใจตัว นี่ก่อนบางใหญ่นี่บัดสุดท้ายอย่าหนาบูดเด้อวะ เนาะ สาธุโอ้ท่านผู้พัน
พันครับผม
นะ
บักกล้วยเมื่อกี้ครับ
โอ้มากล้วยท่านผู้พัน กับคุณนายลาวีเนาะ สาธุสาธุ
ขออนุญาตทำบุญด้วยเลย ทำบุญกับมหาเจริญ
ไปถวายตรงนู้นใช่ไหมคะ